สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวลาว เงินกีบใกล้จะเหมือนเงินกงเต็กเฟ้อหนักมากเอาไม่อยู่แล้ว อย่างที่รู้กันว่าปัจจุบันนี้เศรษฐกิจลาวกำลังทรุดหนักเงินเฟ้อค่าครองชีพสูง รัฐบาลก็พยายามออกนโยบายและมาตรการต่างๆเพื่อแก้ไข แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จอัตราเงินเฟ้อและค่าครองชีพก็ยังพุ่งขึ้นสูงไม่หยุด ทำให้มีการปฏิเสธการใช้เงินกีบเป็นวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าออนไลน์ร้านขายของชำร้านแผงลอยในตลาดสดจนไปถึงห้างร้านต่างๆ เนื่องจากเงินกีบเฟ้อไม่หยุดอัตราแลกเปลี่ยนต้องตรวจเช็คแบบเรียลไทม์ทุกชั่วโมง แถมธนาคารไทยในประเทศลาวก็ปิดกิจการถอนตัวเผ่นกลับประเทศไทย หรือนี่จะเป็นสัญญาณบอกเหตุว่าเงินกีบใกล้จะเหมือนเงินกงเต็กเข้าไปทุกทีแล้ว จากแฟนเพจเน็ตไอดอลลาวโจเซฟอัครวงศ์ก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ ชมเชยรัฐบาลฉลาดส่องใสที่ทำให้เงินกีบมาถึงจุดนี้ได้ ประเทศอื่นอัตราแลกเปลี่ยนจะอัปเดตทุกวันแต่ประเทศลาวต้องอัปเดตทุกชั่วโมง อีกไม่นานคงจะได้อัปเดตทุกนาทีหรือไม่เงินกีบก็อาจจะหายไปจากโลกนี้ก็ได้ ท่านต่อไปครับ สินค้าอุปโภคบริโภคส่วนใหญ่ก็นำเข้าจากไทยจ่ายเป็นเงินบาท ถ้าขายเป็นเงินกีบก็ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ขึ้นทุกชั่วโมงยกเว้นจะขายเป็นเงินบาทถึงจะกำหนดราคาขายได้คงที่เหนื่อยใจกับรัฐบาลเหลือเกิน ท่านต่อไปครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดลมหายใจถ้าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป แต่จะดิ้นอยู่ในประเทศลาวก็ตายเปล่าสู้ข้ามฝั่งไปดิ้นในประเทศไทยดีกว่าโอกาสรอดมีสูง ขนาดธนาคารพาณิชย์ไทยยังปิดกิจการเผ่นกับประเทศไทยแล้วเราจะอยู่ทำไม ท่านต่อไปครับ การที่ธนาคารพาณิชย์ไทยปิดกิจการในประเทศลาวยังมีคนลาวบางกลุ่มคิดว่าเป็นเรื่องดี เพราะจะได้ลดการใช้เงินบาท แต่หารู้ไม่ว่านี่คือสัญญาณอันตรายระยะสุดท้ายที่เศรษฐกิจลาวกำลังจะล่มสลาย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ธนาคารพาณิชย์ไทยคงคาดการณ์แล้วว่าเศรษฐกิจลาวคงอีกไม่นานก็คงจะล่มสลาย ไม่งั้นคงไม่ปิดกิจการถอนตัวเผ่นกลับประเทศไทยลดการใช้เงินบาทแล้วจะเอาเงินกีบไปนำเข้าสินค้าไทยหรือไง ท่านต่อไปครับ ค้าขายทุกวันนี้เหนื่อยมากไหนจะหาลูกค้าใหม่ยังต้องเข้าเนื้อกับลูกค้าเก่าอีกด้วย ขายราคาเดิมทั้งที่รู้ว่ามันขาดทุนเพราะอัตราแลกเปลี่ยนที่ขึ้นทุกชั่วโมงกะว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็จะหยุดกิจการชั่วคราวหรือไม่ก็เลิกไปเลย ท่านต่อไปครับ เมื่อก่อนจะข้ามไปซื้อสินค้าฝั่งไทยแลกเงินกับธนาคารพาณิชย์ไทยง่ายและได้เยอะ แต่หลังจากที่ธนาคารพาณิชย์ไทยปิดตัวลงก็ลำบากขึ้น หาที่แลกยากแถมยังจำกัดการแลกน้อยลงอีกด้วย เวรกรรมแท้ๆ ท่านต่อไปครับ เมื่อวานไปซื้อผักที่ตลาดสดแห่งหนึ่งในนครหลวงเวียงจันทร์ จ่ายเป็นเงินกีบแม่ค้าไม่รับขอรับเป็นเงินบาท ก็เข้าใจนะพ่อแม่ค้าคงไม่อยากเสี่ยงขาดทุนกับอัตราแลกเปลี่ยนที่มันขึ้นทุกชั่วโมง ท่านต่อไปครับ เมื่อวานรับสินค้าจากไทยขายเช้าวันนี้ได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอตกตอนบ่ายกลายเป็นขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเงินกีบมันเฟ้อหนักมากจนอัตราแลกเปลี่ยนต้องปรับทุกหนึ่งชั่วโมง เหนื่อยและท้อกับเศรษฐกิจลาวมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เหนื่อยและท้อกับเศรษฐกิจลาวเหมือนกันตอนนี้เป็นกังวลกับสินค้าที่ค้างสต็อกมาก ถ้าขายราคาเดิมก็ขาดทุนแต่ขึ้นราคาก็กลัวลูกค้าด่า แต่ถ้าปล่อยไว้ก็จะจมหนักยิ่งกว่าเดิมเพราะเงินกีบเฟ้อไม่หยุด ท่านต่อไปครับ เชื่อว่ายังมีขบวนการปั่นค่าเงินในประเทศลาวหลงเหลืออยู่ ที่มีข่าวว่ารัฐบาลกวาดล้างจับกุมมันแค่ปลาซิวปลาสร้อย ส่วนเครือข่ายใหญ่ก็มีพวกตัวใหญ่ในรัฐบาลหนุนหลังเพราะมีผลประโยชน์ร่วมกัน ท่านต่อไปครับ สินค้าอุปโภคบริโภคในลาวก็ขึ้นราคาทุกชั่วโมงตามอัตราแลกเปลี่ยนเหมือนกัน ราคาตอนเช้ากับตอนบ่ายไม่เท่ากันทั้งที่เป็นสินค้าชนิดเดียวกันยี่ห้อเดียวกันร้านค้าเดียวกัน มันจะหนักกว่านี้อีกไหมจะได้ทำใจหรือไม่ก็จะหนีไปประเทศไทย ท่านต่อไปครับ ค่าเงินกีบตอนนี้ก็ไม่ต่างกับเงินกงเต็กใช้ซื้อสินค้าอะไรคนขายก็ไม่อยากรับ ต่อไปก็อาจจะเหมือนประเทศเวเนซุเอลาที่ค่าเงินถูกกว่ากระดาษชำระ ถ้าเงินกีบไม่ไหวก็ต้องปล่อยไปแต่รัฐบาลชุดนี้ก็ต้องไปด้วยนะ ท่านต่อไปครับ เงินกีบเฟ้อจนจะไม่เหลือค่าแล้วอีกไม่นานก็คงไม่ต่างกับเงินกงเต็ก คนรวยกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลระดับสูงคงไม่เดือดร้อนเพราะคงกักตุนเงินบาทและเงินดอลลาร์สหรัฐเอาไว้เยอะแล้ว ที่ลำบากคือประชาชนรากหญ้า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า นี่แหละคือที่มาของคำว่าฉลาดส่องใสตัวเองและพรรคพวกเอาสบายไว้ก่อน ส่วนประชาชนรากหญ้าจะทุกข์ยากลำบากอย่างไรก็ช่างมัน เงินกงเต็กเผาให้ผียังมีค่าในโลกของผีแต่เงินกีบหมดค่าหมดราคาในโลกมนุษย์ ท่านต่อไปครับ เดี๋ยวนี้คนลาวมีเรื่องให้ตื่นเต้นลุ้นกันเครียดทุกชั่วโมง ว่าสินค้าที่ซื้อขายกันมันจะขาดทุนมากน้อยแค่ไหนตามอัตราแลกเปลี่ยน เกิดมาก็เพิ่งจะเคยพบเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อัตราแลกเปลี่ยนเฟ้อทุกชั่วโมง ท่านต่อไปครับ เสนอแนะรัฐบาลฉลาดส่องใสให้ออกมายอมรับกับประชาชนว่าแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อและค่าครองชีพสูงไม่ได้ แล้วก็ปล่อยเงินกีบไปตามยถากรรม เพื่อเข้าสู่ขบวนการฟื้นฟูเศรษฐกิจกับ ไอ เอ็ม เอฟ ถ้าเขาช่วยเหลือนะ ท่านต่อไปครับ ผู้นำประเทศเวเนซุเอลาว่าเจ๋งแล้วที่สามารถทำให้ค่าเงินโบลิวาต่ำกว่าค่ากระดาษชำระ แต่ยังไม่เท่าผู้นำประเทศลาวที่กำลังจะทำให้ค่าเงินกีบต่ำกว่าค่าเงินกงเต็ก สุดยอดอยากจะมอบรางวัลผู้นำยอดเยี่ยมให้เหลือเกิน ท่านต่อไปครับ ใครจะว่ายังไงฉันไม่สนจะขอใช้เงินกีบต่อไป ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าระหว่างเงินกีบกับฉันใครจะตายก่อนกัน อยู่เมืองลาวต้องใช้เงินกีบแต่อาจจะมีบ้างบางครั้งที่ต้องใช้เงินบาทอย่าว่ากันนะเพื่อความอยู่รอด จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คิดว่าคนลาวน่าจะตายก่อนเงินกีบเพราะสู้ค่าครองชีพไม่ไหว อย่างฉันเมื่อก่อนทำงานอยู่เวียงจันทน์รายได้ไม่พอกินเลยตัดสินใจลาออกมาขายแรงงานอยู่ในประเทศไทย ก็ดีขึ้นกินอิ่มนอนหลับมีเงินส่งกลับบ้าน ท่านต่อไปครับ ลุ้นค่าเงินกีบจะเฟ้อในแต่ละชั่วโมงมากน้อยเท่าไหร่สนุกกว่าลุ้นหวยใต้ดินอีกนะ แต่เป็นการลุ้นที่เต็มไปด้วยความเครียดทำให้คนค้าขายในประเทศลาวต้องระทึก ชมเชยรัฐบาลฉลาดส่องใสที่นำพาประเทศมาถึงจุดนี้ได้ ท่านต่อไปครับ การที่ธนาคารพาณิชย์ไทยพร้อมใจกันปิดกิจการในประเทศลาว มันก็ทำให้รู้เลยว่ารัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาเงินเฟ้อได้ เศรษฐกิจลาวนับจากนี้เป็นต้นไปก็เหมือนคนป่วยในห้อง ไอ ซี ยู ที่รอถอดเครื่องช่วยหายใจ ท่านต่อไปครับ ตอนนี้การค้าชายแดนลาวไทยก็ซบเซามาก เงินกีบเฟ้อหนักกำลังซื้อคนลาวก็น้อยลงจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นแต่สินค้าได้เท่าเดิม ส่วนลูกท่านหลานเธอขับรถหรูเข้าไปช้อปปิ้งในประเทศไทยสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านต่อไปครับ ขนาดธนาคารพาณิชย์ไทยยังปิดกิจการในประเทศลาวเผ่นหนีกลับประเทศไทย แล้วคนลาวอย่างพวกเราจะรออะไรก็หนีตามเข้าไปประเทศไทยด้วยเลยจะดีกว่า อยู่ก็อดตายสู้ไปเสี่ยงโชคก็ยังพอจะมีความหวัง ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ ขนาดเงินกีบเฟ้อหนักค่าครองชีพสูงขึ้นทุกวันผู้นำรัฐบาลลาวยังมีหน้าเอางบประมาณประเทศ มาจัดงานวันเกิดให้อดีตผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ลาว เคยคิดว่าถ้าประเทศลาวยังเป็นราชอาณาจักรเหมือนไทยก็คงเจริญเหมือนกัน นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ